นครศรีธรรมราชนั่นเอง ประวัติความเป็นมาการก่อร่างสร้างหลักเมืองแห่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรโดยใครแล้วมีเหตุอันใดทำไมถึงว่าเป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพติดตามชม
วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารคณะเก้าร่วมกับ มูลนิธิพุทธคยาขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อช่วยสมทบทุนมูลนิธิพุทธคยาสร้างสถานปฏิบัติธรรมศูนย์วิปัสสนาชีรปัญชร และสร้างองค์จำลองสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีองค์ใหญ่ณจังหวัดเพชรบุรีในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อกรุรุ่นพิเศษบูชา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่รุ่นประธานบูชา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่รุ่นรองประธานบูชา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่รุ่นร้อยปีและร้อยแปดปีบูชา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เก้า สอง
วาลพรหมโพธิสัตว์ ประกอบด้วย บุญญาฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ อภินิหาร สยบฟ้าสยบดิน ได้ตามปรารถนา วาจาเป็นประกาศสิทธิ์ เหนือมวลชีวิตทั้งหลาย ทรงศักดานุภาพ เหมือนดังพระอาทิตย์และพระจันทร์ สมญานามตามศาสตร์ จันทละภานุ ถืออาญาสิทธิ์รูปราหูอมจันทร์ และวัฏจักรสิบสองนักกษัตริย์เป็นสัญลักษณ์ สาปแช่งศัตรูผู้ใด จนถึงกาลวินาศ จนเลื่องลือไปทั่วทวีป และได้รับการถวายนามยกย่องว่า พญาพันพกา การประกาศชัยชนะที่เด็ดขาดเหนือสุวรรณภูมิ และหมู่เกาะทะเลใต้นี้ เปรียบได้กับมหาราชในชมพูทวีป ดังนั้น พญาโหรา บรมครูช่างชาวชวากะ ได้จำลองรูปมหาบุรุษเป็นอนุสรณ์ ตามอุดมคติ ศิลปศาสตร์ศรีวิชัย เรียกว่า ร่างแปลงธรรม รูปสมมุติแห่งเทวราช ที่มีตัวตนอยู่จริงในโลกมนุษย์ ทรงเครื่องราชขัตติยาภรณ์ สี่กร สองเสียน พรั่งพร้อมด้วยเทพศาสตราวุธ เพื่อปกป้องอาณาจักร และพุทธจักร เพื่อเป็นคติธรรม และศิลปกรรม ประดิษฐานในทุกหนแห่ง ในอาณาจักรทะเลใต้ ลูกหลานราชวงศ์ไสเลนทรในชั้นหลัง ได้ถ่ายทอดศิลปศาสตร์ร่างแปลงธรรม เป็นนารายณ์บรรทมสินธุ์บ้าง อวตารปราบอสูรบ้าง ตามค่านิยมของท้องถิ่น นครศรีธรรมราช เป็นเมืองโบราณ ที่มีความสำคัญทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง การปกครอง และศาสนามากที่สุดเมืองหนึ่ง ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมืองนี้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง ไม่น้อยกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ปีมาแล้ว เมืองนี้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง ไม่น้อยกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ปีมาแล้ว หลักฐานทางโบราณคดี และหลักฐานทางเอกสารที่ปรากฏในขณะนี้ยืนยันได้ว่า นครศรีธรรมราช มีกำเนิดมาแล้ว ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่เจ็ดเป็นอย่างน้อย องค์จตุคามรามเทพ มีบริวารทหารกล้าสี่คน ได้แก่ พญาชิงชัย พญาหลวงเมือง พญาสุขุม และพญาโหรา เป็นกำลังหลักสำคัญในการสถาปนา เมืองสิบสองนักกษัตริย์ หรือ กรุงศรีธรรมโศก ให้ยิ่งใหญ่ไพศาล เป็นศูนย์กลางแห่งอาณาจักรศรีวิชัย แม้การต่อมาจะล่มสลายไปตามกาลเวลา และยุคสมัยเปลี่ยนไป พระองค์ยังคงสถิตอยู่ณรูปจำหลัก ที่บานประตูไม้ทั้งสอง ทางขึ้นลานประทักษิณ รอบองค์พระบรมธาตุเจดีย์นั่นเอง ส่วนบริวารทั้งสี่ เป็นเทวดารักษาเมืองประจำทิศของเมืองเช่นกัน ส่วนเทวดารักษาเมืองโดยรอบศาลหลักเมืองนั้น อธิบายไว้ เป็นสามแนว หรือสามระดับคือ แนวแรก ระดับล่าง เป็นเทวดารักษาทิศ เทวดารักษาทิศเหนือ ที่ชื่อท้าวกุเวน เทวดารักษาทิศตะวันออก ชื่อท้าว ทัตตลถะ เทวดารักษาทิศใต้ ชื่อท้าววิรุณหก เทวดารักษาทิศตะวันตก ชื่อท้าววิรุณปัก แนวที่สองระดับกลาง เป็นจตุโลกเทพ พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระพรหมเมือง พระบันดาลเมือง แนวที่สามระดับสูง เป็นไปตามคติพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ในจักรวาลของพุทธศาสนามหายาน พระทยานิพุทธไวโรจนะพุทธเจ้าอยู่ตรงกลาง พระทยา นิพุทธ อักโสภยพุทธเจ้าอยู่ด้านตะวันออก พระทยานิพุทธ อมิตภพุทธเจ้าอยู่ด้านตะวันตก พระทยานิพุทธรัตนสมภวะพุทธเจ้าอยู่ด้านทิศใต้ พระทยานิพุทธ อโมฆสิทธิพุทธเจ้าอยู่ด้านเหนือ หลักเมืองอันงดงามที่ปรากฏอยู่ในทุกวันนี้ องค์จตุคามรามเทพ และบริวารนี้เอง ที่ได้แสดงความอัศจรรย์ให้ปรากฏ ด้วยการประทับทรง หรือผ่านร่าง มาบอกกล่าวให้สร้างหลักเมืองแก้อาถรรพ์สร้างความรุ่งเรืองสงบร่มเย็น สู่นครศรีธรรมราชอีกวาระหนึ่ง ในการสร้างหลักเมืองนครศรีธรรมราชนั้น ทราบกันดีว่า ประกอบด้วยพิธีกรรมสำคัญสำคัญหลายครั้ง หลายวาระ ซึ่งในพิธีกรรมแต่ละครั้ง คณะกรรมการผู้ดำเนินการสร้างหลักเมือง ได้จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึก แจกจ่ายสมนาคุณแก่ผู้ร่วมบริจาคทรัพย์ สมทบทุนในการสร้างหลักเมือง วัตถุมงคลเหล่านั้น ล้วนผ่านการทำพิธีผ่านร่างประทับทรงทั้งสิ้น มีด้วยกันหลายชนิด และล้วนเป็นที่นิยมเสาะแสวงหากันอย่างกว้างขวาง ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมา ในวัตถุมงคลหลักเมืองนครศรีธรรมราช มีมากล้นเหลือขนานับ และนับวันจะหายากขึ้นทุกขณะ หากผู้ใดมี ต่างก็หวงแหนเก็บรักษาบูชาเป็นอย่างดี เป็นเครื่องชี้แสดงให้เห็น ถึงมหิทธานุภาพ ความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ ในวัตถุมงคลต่างๆได้เป็นอย่างดี ใครมีเก็บรักษาให้ดีเถิด จะเกิดผล บันดาลดี ในทิวาราตรีเบื้องหน้า มันเจริญภาวนา น้อมจิตนำพา ระลึกถึงไทยเทวา จะบันดาลสุขสวัสดี วัตถุมงคลคุ้มครองดวงชะตา พระผงสุริยันจันทรา และดวงตราพญาราหู อันศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรทะเลใต้ สร้างขึ้น ในโอกาสประกอบพิธีกรรม เบิกเนตรศาลหลักเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่สามถึงห้ามีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสี่ปีขาน เนื้อผงประกอบด้วยมวลสารมงคลดังต่อไปนี้ ผงไม้ตะเคียนทองหลักเมือง ปูนเปลือกหอย ดินสังเวชนียสถานสี่แห่ง ดินเจ็ดป่าช้า ข้าวสุกเจ็ดนา ผงกะลาตาเดียว ว่านมงคลร้อยแปด น้ำตาลอ้อย กล้วย เกลือ น้ำศักดิ์สิทธิ์สี่บ่อ ผงอิทธิเจ ปูนหิน แร่เจ็ดเหมือง เกสรดอกไม้ร้อยแปด น้ำผึ้งหลวง อับเพชร น้ำมันจันทร์ เงินทองนาค รูปแบบ ประดิษฐ์เป็นรูปวงกลมวัฏจักร ตามอุดมคติศิลปศาสตร์ศรีวิชัย ทำรูปพญาราหูอมจันทร์รายล้อมทั้งแปดทิศ กงจักร ล้อมดวงตราสิบสองนักษัตริย์ ตรงกลางประติมากรรม พระเทวโพธิสัตว์แห่งทะเลใต้เป็นองค์ประธาน ด้านหลังสลักยันหัวใจธรณีหัวใจมนุษย์ หัวใจพระคาถากำกับธาตุตามคติธรรมชาวศรีวิชัย พระเนื้อผงสุริยันจันทรา คณะช่าง ได้บรรจงสร้างขึ้นอย่างประณีต งดงามสุดยอดศิลปกรรมแห่งยุค สอดคล้องตรงตามศาสตร์ชาวชวากะ เป็นแบบแผนสืบไป พิธีกรรม ดวงตราพญาราหูอมจันทร์ อันเป็นดวงตราแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ของชาวทะเลใต้นั้น ประกอบด้วย รูปรอยมหาจักรพรหม เป็นตราประจำองค์ราชันดำจตุคามรามเทพ พลตำรวจตรีขุนพันธลักษณ์ราชเดช พันตำรวจเอก สรรเพชรธรรมาธิคุณ ผู้ยังรู้ในความหมาย จึงประกอบพิธีกรรมอัญเชิญพระบารมี แห่งองค์จตุคามรามเทพ ปฐมกษัตริย์ศรีวิชัย ขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต นำแบบดวงตราศักดิ์สิทธิ์ มาประดิษฐานเป็นแบบพระสุริยันจันทรา ให้ปรากฏตามเทพนิมิต ประการแรก สมมุติหมายถึง ทิศสำคัญแปดทิศ คือทิศใหญ่สี่ทิศ ทิศน้อยสี่ทิศ โดยเฉพาะทิศตะวันออก ซึ่งดวงอาทิตย์ เริ่มให้แสงสว่างแก่โลก บังเกิดความอบอุ่น อันเป็นมูลฐานปรุงแต่งธาตุให้เกิดมวลชีวิต วันคืนฤดูกาล กำหนดในดวงตรา ให้พญาราหูตรงกลางเป็นรูปหนูเป็นทิศตะวันออก พญาราหู ตรงกับรูปกระต่ายเป็นทิศเหนือ ในแต่ละทิศสมมุติว่า มีจตุโลกเทพ และ จตุโลกบาลเฝ้ารักษา ผู้ตรัสรู้ธรรม ย่อมยังรู้ด้วยญาณทัศนะ ทราบถึงธรรมชาติ สามารถให้พญาราหูประจำทิศ กำหนดควบคุมให้เกิดประโยชน์แก่ตนมากที่สุด หากเป็นโทษ อาจเปลี่ยนแปลงแก้ไข ตามการจักรศาสตร์ ประการสอง สมมุติแทนสัญลักษณ์ของดาวเคราะห์สำคัญ ที่มีอิทธิพลต่อโลกมนุษย์ ด้วยเป็นขุมพลังแสง อนุภาคแสง ปรุงแต่งกระแสธาตุบนพื้นโลก คือดวงอาทิตย์ กำหนดให้พญาราหูตรงกับรูปกระต่าย แทนนามวัน คือวันอาทิตย์ นับเวียนขวา มีพญาราหูแทนนาม วันจันทร์วันอังคารวันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์วันเสาร์ ส่วนพญาราหูตรงกับรูปเสือ สัตว์ดุร้ายกินสัตว์อื่นเป็นภักษาหารลำดับที่แปด มิได้นำมากำหนดเป็นนามวัน เพราะดาวโลกที่เป็นอยู่อาศัยเกิดแก่เจ็บตาย เวียนว่ายตายเกิดตามวัฏจักร โหราจารย์เรียกว่า วันราหู หรือจุดคาด เพราะทั้งมวลชีวิตทุกรูปแบบจะต้องเกิด ต้องตายลงในวันใดวันหนึ่งอย่างแน่นอน โดยพญาราหูลำดับที่แปดเป็นผู้กำหนด และเป็นสถานที่รองรับความหมายแห่งดาวเคราะห์ที่มีอยู่มากมาย สุดที่จะอธิบายได้หมดสิ้น ครั้นได้รับอนุญาตแล้ว จึงประกอบพิธีกรรมปลุกเสกเนื้อผงทั้งปวงกลางทะเลลึก ปลุกเสกบนภูเขาขุนพนม ปลุกเสกกลางทุ่งนา ครบถ้วนตามภูมิสามภูมิ คือภาคพื้นดินภาคน้ำภาคพื้นอากาศ อาราธนาพระอาจารย์ แห่งสำนักวัดเขาอ้อ ปลุกเสกสาธยายมนต์ตามประเพณีชาวสิบสองนักษัตริย์ รูปแบบ และพิธีกรรมพระเนื้อผงสุริยันจันทรา จึงอุปมาดังจำลองจักราศีบนฟากฟ้า ปรากฏในประติมากรรม เน้นนำพลังกระแสคลื่น และรังสีทั้งหลายในอากาศธาตุ ตลอดจนคลื่นลมในมหาสมุทร และพื้นธรณีประจุเข้าสู่มวลวัตถุมงคล ให้ทรงฤทธานุภาพยิ่งใหญ่เป็นครั้งแรก และครั้งเดียว ที่ครบถ้วนตามแบบแผน ของบรรพบุรุษชาวชวากะ รูปสัตว์ดาวสิบสองนักษัตริย์ ห้วงสุริยะจักรวาลอันเวิ้งว้างหาขอบเขตไม่ได้ ประกอบด้วยดาวฤกษ์สำคัญ มองเห็นเป็นรูปสัตว์สิบสองชนิด เรียงรายไปบรรจบกันเป็นรูปวงกลม เมื่อแบ่งรัศมีวงกลมออกเป็นราศี อาณาเขตของกลุ่มดาวฤกษ์โดยเฉลี่ยกัน ดาวนักษัตริย์เหล่านี้ กว่าที่โลกจะโคจรผ่านพ้นไปได้ใช้เวลาหนึ่งปี จะต้องเดิน
มาจากสารคดีชุดนี้เลยเทวราชโพธิสัตว์องค์พ่อจตุคามรามเทพนั่นเองนะครับท่านผู้ชมหาซื้อเป็นเจ้าของได้แล้วตามแผง ดี วี ดี ชั้นนำทั่วประเทศนะครับสังเกตสัญลักษณ์สักนิดนึงว่าเป็นของ จี เอ็ม หรือเปล่านะครับก็ต้องขอขอบคุณ จี เอ็ม Discovery อีกครั้งหนึ่งนะครับที่เรียกว่าให้สารคดีดีๆอย่างนี้มาให้เราได้ติดตามชมกันผ่านทางหน้าจอช่องแปดทีวีพุทธได้นะครับรวมทั้งผู้สนับสนุนรายการท่านอื่นๆอย่างผลิตภัณฑ์จาก เอ็ม ที ไอ เครื่องสำอางดีๆของคนไทยดารากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ เอ็ม ที ไอ นะครับแต่ถ้าอยากจะได้ตอนนี้นะครับไม่ยากเลยคลิกเข้าไปชมก่อนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เทรนดี้เบนนี่ช็อป ดอท คอม นั่นเองนะครับง่ายๆแค่นี้คุณก็มีของดีเอาไว้ใช้ที่บ้านของคุณแต่ถ้าอยากจะได้กล้องวงจรปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าระบบไฟรางไฟ ระบบไฟแสงสว่างที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับอยากจะได้แล้วก็ลองคลิกเข้ามาดูก่อนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี บิกไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับหรือจะไปที่ร้านเลยที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดสวิตแลนด์ใกล้สามแยกปะปูนแค่นี้เองนะครับก็อยู่ทางเข้าเยื้องๆกับสำนักงานเขตบางซื่อเท่านั้นนะฮะริมฝั่งถนน ฝั่งถนนริมคลองประปานะครับไปไม่ยากนะครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณทีมงานทุกๆท่านรวมทั้งท่านผู้ชมทุกๆคนที่ติดตามชมรายการของเรามาโดยตลอดนะครับพบกับรายการของเราได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ทางช่องแปดทีวีพูดได้กับผมวิทย์รัตนโกสินทร์วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
แผ่นดินนี้ มีเรื่องราวเล่าขาน เป็นแผ่นดินแห่งตำนาน ให้ลูกหลานจดจำ
รัตนโกสินทร์ศูนย์รวมพระเครื่องและคณาจารย์ทั่วประเทศ รับจัดหาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ตามที่คุณต้องการ รับทำพระเครื่องในดีไซน์ของงานจิวเวลรี่ พระแท้ดีชัวร์ต้องรัตนโกสินทร์รับประกันคุณภาพโดยวิทย์รัตนโกสินทร์ สนใจโทรหาเราสิครับโทร ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เก้า สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เก้า สอง
พบความยิ่งใหญ่ สุดยอดสารคดีพันธ์ไทย จี เอ็ม ที่ครอบคลุมทุกเครือข่าย ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ ตำนานย้อนรอยขอม ห้าอรหันต์ทองคำ ศิลปะวัฒนธรรม ท่องเที่ยว เย่อปลากีฬากลางแจ้ง อุทยานการเรียนรู้สื่อการศึกษา และการ์ตูน ครบทุกมิติ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านขาย วี ซี ดี ทั่วประเทศ
วันนี้นะคะจอยก็จะมาแนะนำลิปสติกของจอยเองค่ะนี่ค่ะก็จะเป็นจอย Four Color X นะคะก็คือพิเศษอย่างนี้เลยค่ะหนึ่งแท่งนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมดสองสีค่ะก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้สองฝั่งแบบนี้เลยนะคะก็แล้วแต่อารมณ์ค่ะว่าจะว่าลิปสติกเป็นส่วนสำคัญของผู้หญิงเรานะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทาปากอาจจะมีคนทักว่าป่วยได้ใช่ไหมอาจจะทากันเล็กน้อยนะคะอย่างจอยตรงนี้เราจะเลือกใช้อันนี้นะคะเป็นเบอร์ เอฟ เอ็น หนึ่งค่ะนี่ก็จะมีสองสีด้วยกันนะคะก็ถ้าสมมติว่าเราทาเป็นสีส้มเพื่อให้ดูเป็นแบบแฟชั่นสดใสนะคะก็จะเป็นโทนส้มแบบนี้นะคะแล้วก็ถ้าอยากจะได้อีกอารมณ์หนึ่งนะคะที่มัน ดูเป็นพิเศษนิดนึง นะคะก็จะเป็นโทนเหมือนชมพู นะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราจะผสมกันนะคะถ้าเกิดว่าเราเอาส้มลงก่อนนะคะแล้วก็เอาเหมือนเอาชมพูแดงนี้ลงทับมันก็จะได้อีกสีหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเอาสีนี้ก่อนแล้วก็ใช้สีส้มทับมันก็จะได้หนึ่งสีหนึ่งค่ะคือมันจะได้ทั้งหมดเป็นสี่สีนะคะถึงชื่อว่า Four Color X ค่ะคือหนึ่งแท่งทาได้ทั้งหมดสี่สีด้วยกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะก็พร้อมที่จะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ